ทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกมนี้กันก็เราไปเล่นกันเลยค่ะ เราเห็นเขาฮิตกันก็เลยอยากเล่นบ้างไปเล่นกัน หลังจากนั้นก็ขึ้นแบบนี้มานะคะ เดี๋ยวก็เล่นเลยนะคะ แล้วก็เคยเล่นก่อนหน้านี้แหละแต่เรามาเลือกกันนะคะว่าจะเอาอะไรดี เราเลือกไม่ถูกเลย เอานี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ส่วนอันนี้ถนัดอันนี้มากที่สุดแล้ว อ่า เป็นไส้กรอกแล้วกันนะคะ สีก็สีเขียว โอเค เริ่มเลยค่ะ อ๋อ เอิมทำไมมันไม่ค่อยถนัดยังไม่รู้เลย มา ก็มันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราเจอตรงกลางเราเราจะชอบใช้ตรงกลางนะคะ เพราะว่าเอิ่มเนื่องจากที่ใช้ตรงกลางเนี่ย มัน มัน มันจะมีสิทธิพิเศษไงคะ อ่า มัน มันมาเยอะแล้วค่ะ สิทธิพิเศษของเรา นี่แล้วก็ค่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ เราเป็นที่หนึ่งตลอดค่ะ เป็นที่หนึ่งตลอด <laughs> หมอเก่ง หมอเก่ง
จะเห็นว่าฉันคุยกับกำนันพงก่อน
แต่เราก็เป็นที่หนึ่งจริงๆนะ ไม่เชื่อหรอก นี่เห็นไหม จะเป็นที่หนึ่งแล้ว เออ เป็นไงจ๊ะ แต่มีอยู่สามครั้งที่เราแพ้นะคะ
ไม่ทราบว่า
เราก็ได้เงินมาแล้ว โอ้ย ดีจัง
ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่
แล้วก็ tap to play ต่อค่ะ เราไม่ชอบการที่ คนเนี่ยมาแย่งที่ที่ของเรานะคะ แต่เราชอบเนี่ยที่ไปแย่งที่ของคนอื่น หรือว่าทำให้คนอื่นตายนะคะ เพราะว่าถ้าการที่ทำให้คนอื่นตายเนี่ย เราจะมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราจะสามารถ เอิ่ม ทำให้คนคนนั้นเนี่ย เอิ่ม ตายแล้วก็เราจะได้เจ้าเขียวๆบล็อกเขียวๆเนี่ยเพิ่มด้วย มันก็ดีมาก โอ้
ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไป
เอ้ย
ขอเชิญเฮียยงไป
ต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ เป็นที่หนึ่งอีกแล้ว ดีจัง แต่ว่าเราแนะนำทุกคนนะ ถ้าเราได้เท่าไหนอะ เราไม่ต้องเอายาวมากนะตรงสุดท้าย เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ทิ้งของเราไปอยู่ดีอะ <laughs> โอเคป่ะ ตอนนี้เราเลเวลที่ห้าสิบสี่แล้วเนาะ tap to start ต่อค่ะ นี่ค่ะ โอเค ไปเรื่อยๆเลย ไปจ้า
ผู้ใหญ่สันกำลังสื่อย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน
อ่ากำลังได้เยอะ ได้เยอะอยู่ โอ๊ย ทำไมอันนี้มันไม่มีอันไหนที่ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอันสิทธิพิเศษ ด่านนี้ไม่มีสิทธิพิเศษนะคะ ค่ะ บางทีเนี่ยก็มีคนที่จะมาแย่งสิทธิพิเศษของเรา แต่บางทีเนี่ยก็ไม่มีนะคะ โอเค สิทธิพิเศษส่วนใหญ่จะเป็นตรงกลางนะคะ เย่ที่หนึ่งแล้ว โอ้ย เอาไปเยอะเชีย โอเคค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำให้บล็อกของเรามันหนาๆขึ้นโดยการไปเอาบล็อกใหม่นะคะ เอาบล็อกนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็สีนะเราก็เอาสีเดิมนั่นแหละ แต่แค่เอาสีอ่อนลงไป ต่อค่ะ เราคิดว่าตัวละครของเราส่งผลต่อการทำของเรามากอะ
คนเนี้ยคือเท้าแชร์ตัวจริง
โอเคจ้า ได้แล้ว โอ้ ขอขโมยลูกบอลคุณไปแล้วนะจ๊ะ ไปยะ
การเล่นแชร์คนละคนเนี่ยต้องเงินสามล้านเลยนะครับเฮีย
เห็นแล้วมันชื่นใจว่ะ
คุณติครับ รู้แล้วเหรอ
อืม คนนี้น่าสงสารมาก
เป็นใคร
ไปต่อเลยค่ะ คิดว่า เธอจะชนะเหรอฮะ ว่าเธอจะชนะเหรอ ว้า ทำไมเขาแย่งสิ่งวิเศษของเราไปเยอะหมดเลย ทำไมแย่งฮะ ทำไมแย่งฮะ ว้ายว้าย โอ เอ็ม จี แพ้เลย ถ้าที่สองไม่คิดว่าครั้งนี้จะได้ที่สองเราไม่น่าไป แต่ว่าให้คนอื่นได้เลยเนาะเออ ไม่น่าเลยเนาะไม่น่าเลยเนาะ นี่แกมาทำฉันเหรอ แต่เราก็งงนะในบางทีอ่ะ คือเขายังไม่มีบล็อกอะไรอ่ะ แล้วเราก็สามารถไปต่อสู้กับเขาได้ คือเรางงมาก แบบงงมาตลอดเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไง อ๋อ อืออืมอย่าเลย อย่าหาทำเลย
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึง
แล้วก็ไปแล้ว เราไม่ต้อง ยุ่งกับการไปของคนอื่นนะคะ ไม่งั้นเราจะทำให้เราแพ้นะคะ เมื่อกี้แพ้ไปแล้ว ยุ่งคนอื่น อืม yes sir yes sir โอ้ได้สักทีสามสิบแปดวิ นี่ค่ะ ก็ขอแค่นี้นะคะ จบการประมวลผลค่ะ ขอบคุณค่ะ